สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวเกาะสีชังกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ ประมาณเนาะก็เราไม่ได้ดูนาฬิกาก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ พอดีว่าตอนเรามาเราก็ลืมถ่ายเนาะว่าเรามายังไงขึ้นรถอะไร ให้ดูบรรยากาศไปเลยเนาะเพราะว่าเรามาเราว่าเราก็ถ่ายนะแต่ว่าเราหาคลิปไม่เจองงมากเลยทุกคนแบบว่าสงสัยเผลอลบไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ให้ดูนะคะบรรยากาศกลางคืน อันนี้ตรงสะพานอัษฎางค์นะคะ ทุกคนก็คือพรุ่งนี้เขาจะมีงานแต่เราอ่ะจะกลับพรุ่งนี้ก็เลยแบบเอามาถ่ายกลางคืนสักหน่อยนะคะ เสียดายเหมือนกันเขามีงานนะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ทุกคนจัดไฟสวยมาก แต่เสียดายว่ากลับอีกวันนึงไงแต่อันนี้โหเดินถ้าเดินแมนมาก อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งของ พระจุฑาธุชราชฐานนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของสวนตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เดินเล่นนะคะ อันนี้จะกลับแล้วทุกคน ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เราลืมบอกนะคะทุกคนก็คือเขาจะไม่มีพวกรถเมล์หรือวินมอเตอร์ไซค์นะคะ จะเป็นเหมือนรถสองแถวนะคะ จะมารับนะคะ ตามที่ที่พักของแต่ละคนถ้าใครไปอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้เราก็จะมาที่เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ต่อมาอันนี้เช้าวันต่อมาแล้วนะคะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เขามีให้เช่ามอเตอร์ไซค์นะกับศาลเจ้าแม่กวนอิมข้างในคือดูดีมาก อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะทุกคนขึ้นเขาเหนื่อยมาก ถ้าใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่แข็งนะบอกเลยว่า ไม่แนะนำนะคะ วัดนี้เขามีรถรางให้ขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าน่าจะไปเช้าเกินไปนะคะ เขาก็เลยยังไม่เปิดใช้บริการนะจ๊ะ นี่เลยขึ้นเขาไปอีกจ้า แม่จ๋า ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่เด้อ แต่ก็บรรยากาศดีแบบไปเช้าแล้วมันไม่มีคนไงตอนนั้นอะเขากำลังกวาดอยู่เลย ยังทำอะไรกันอยู่เลยแล้วเผอิญเมื่อคืนฝนมันตก แต่ว่าตอนเช้ามาฝนมันไม่ตกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศที่เกาะสีชังคือดีมากบอกเลยนะคะ เราก็ได้ไปไหว้พระนะคะ จัดไปเลยจ้า 1 ชุด น่าจะ100นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็เขามีจุดให้ไหว้หลายจุดมากๆเลย เขาก็เลยให้ธูปมาเยอะนะคะทุกคนนี่ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นจุดที่คนนิยมไหว้นะคะ ทุกคนนี่เข้าไปเลยจ้า ที่นี่นะคะก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ที่แบบทุกคนที่ใครที่มาเกาะสีชังจะต้องมากราบไหว้ท่านนะคะ ก็คือตรงภูเขาตรงหินเห็นไหมทุกคนจะเห็นเป็น หน้าองค์พระนะคะ ก็เขาก็จะเอาแผ่นทองมาแปะไว้ก็ ต้องใช้ธูปเนี่ยเยอะมากๆจำไม่ได้ว่าธูปละเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีจุดที่1จุดที่2เนี่ยค่ะ ธ ทุกคนเราลืมถ่ายตรงจุดอื่นๆอ่ะ อันนี้คือเราถ่ายตอนแค่ตอนจุดธูปใช่ป่ะ แล้วก็ลืมถ่ายต่อเลย แล้วก็จนเหลือเท่านี้ทุกคน ธูปมันจะหมดดอกแล้วว่าแบบแล้วก็มาจุดตรงเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายแพนกล้องไปรอบแรกนะคะ ก็จะมีพวกเจ้าแม่กวนอิมพระสังกัจจายน์เห็นไหม ต่อมานะคะ ข้างๆก็จะเป็นมีส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก้ปีชงนะคะ กับ เฮ่งเจียนะคะ เฮ่งเจียก็คือลิง
ท่านเฮ่งเจียนะคะ ก็คือเป็นลิงที่อยู่ในนวนิยายเรื่องหนึ่งในเรื่องพระถังซัมจั๋งนะคะ ที่ว่าเขาจะไปออกทำชมพูทวีปนะคะ เพื่อไปขอพระไตรปิฎกอะไรทำนองนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่ คนชาวจีนหรือชาวไทยบางคนนะคะ นิยมนับถือนะคะทุกคน อันนี้ให้ดูนะคะ โดยการขี่มอเตอร์ไซค์ เราขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมาจ้ะทุกคน คือจะบอกว่าเมื่อก่อนอะเราเคยรถล้มใช่ไหม เราก็กลายเป็นขยาดมอเตอร์ไซค์ไปเลย แต่ว่าตอนเนี้ยพอมาได้มาขี่ที่เกาะสีชังกลายเป็นเก่งไปแล้วค่ะ จ้า <laughs> ทุกคน ต่อมานี้ก็มากินข้าวตอนเที่ยงนะคะ เวลาเที่ยงใกล้จะกลับบ้านแล้วอีกวันหนึ่งนะคะเนี่ย ก็ ร้านนี้เลย ร้านนี้เด็ดมากทุกคน ก็ใครที่มาก็มาร้านนี้ได้นะคะ ต่อไปอันนี้คือขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ แต่ว่าเอาจริงๆอย่าทำตามนะ เราถ่ายวิดีโอ เรามาที่ช่องเขาขาด ถ้าจำไม่ผิดนะ เราก็ไปหลายที่อยู่เหมือนกัน เราไปเกือบครบทุกที่เลยนะทุกคน ลมตีหน้ามากเลยทุกคน อันนี้มีความแบบหลั่นล้าจ้า ขี่มอเตอร์ไซค์คล่องร้องเพลง <laughs> ตลกมากแก ใดๆคือบรรยากาศดีมากเวอร์ อันนี้ฉันจำไม่ได้ว่ามันที่ไหนอะแก เดี๋ยวฉันแปะให้ละกันนะ นี่ ให้ดูแผนที่นะคะ นี่คือตรงส่วนแหล่งท่องเที่ยวในเกาะสีชังนะคะ เห็นไหมที่มันบอกสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมีอะไรบ้าง นี่จ้า ดูกันไปเลย โอ้ย สวยจริงนะทุกคน บอกเลยว่าสวยมากๆ อันนี้น่าจะเป็น ฉันลืมเธอ ฉันลืมถ่าย มันเป็น รอยพระพุทธบาททุกคน แล้วไม่ถ่ายพระพุทธบาทนะ คืองงมาก ถ่ายแต่ป้ายชื่อ คืองงจริงนะทุกคน ไม่ถ่ายรอยพระพุทธบาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ทางเดินไปอีกที่หนึ่ง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปกันนะ มันไกลเกิน มันเมื่อย แล้วก็เดี๋ยวหมดเวลาไง ก็เลยรีบกลับก่อน นะคะ แต่มันก็เป็นป่าๆ อันนี้ก็แบบแวะทำเป็น MV นิดนึงทุกคน นี่มาถึงแล้วจ้ะ อันนี้แหละช่องเขาขาดที่แท้จริงนะคะ อันนี้ช่องเขาขาด เขาบอกว่าเขาสองอันมันมีรอยแยกออกจากกันอะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เพราะเราก็มองไม่เห็นนะคะทุกคน อันนี้คุณแม่เราเองจ้า ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากเวอร์ อยากทำเป็น MV แบบตะโกนออกไป แต่กลัวคนแถวนั้นเขาแบบเสียงอะไรวะ <laughs> นี่ก็ถ่ายหน้าตัวเองอีกสักทีหนึ่งนะคะ เก็บเป็นที่ระลึกนะ ทำเป็น MV อีกเหมือนกันนะคะจ๊ะ <laughs> ก็นิดนึงขอเป็น MV นางเอกนิดนึงจ้า สวยๆจ้า รู้สึกว่าคลิปช่องเขาขาดนี่รู้สึกจะเยอะนะเนี่ยยังไงเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วอีอันอื่นไม่มีเลยนะจ๊ะทุกคน ต่อมานะคะคืออันเนี้ยเราอยากมาตรงทะเลแหวกแต่สรุปแล้วมันไม่แหวกหาไม่เจอก็เลยมาตรงส่วนที่มันเป็นทะเลอันนี้ก็นั่งเป็นนางเอก MV แล้วทุกคน <laughs> งงมากฉันอยากเป็นนางเอก MV นะแกก็สวยๆกันไปจ้ะก็เนี่ยประมาณนี้นะจริงๆมันน่าจะอยู่ตรงริมนู่นซ้ายมือเล็กๆเมื่อกี้เห็นป่ะแต่ว่า มันน่าจะไม่แหวกอะวันนั้นอะน่าจะน้ำเยอะเพราะว่าฝนตกด้วยแหละเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเกาะเขียวๆริมขวาซ้ายหรืออะไรอะ กลับมาที่โรงแรมนะคะก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นก็ขอนิดนึงทุกคนก็กะว่าจะจบเพียงเท่านี้อยากจะบอกว่าที่เที่ยวของเกาะสีชังมีเยอะมากๆเลยนะทุกคน
เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะลองมาที่นี่เลยพักที่สีชังพาเลสนะคะเป็นโรงแรมแรกที่สร้างขึ้นบนเกาะสีชังเลยนะทุกคนเป็นแบบสไตล์แบบโบราณวินเทจวินเทจคือสวยมากๆข้างในคือบรรยากาศดีมากแต่ว่าจะบอกว่าอาจจะเก่านิดนึงเพราะว่ามันสร้างมานานแล้วแต่ว่าคือคนบริการดีมากนะคะคนที่ดูแลที่นี่แล้วก็อยากจะทำให้เกาะสีชังนะคะเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวอันนึงที่เหมือนกับเกาะอื่นๆนะคะก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย